ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจอีกครั้งหนึ่งครับ
พุทธศักราช 2100
พี่จะไปเรียนบางกอกคิดถึงบ้านนอกบางนะพี่นะ ตั้งใจเรียนให้เก่ง อย่าเป็นนักเลงกันนะพี่นะ อย่าเที่ยวใจลอยคอยเมื่อ อย่าแกล้งทำตีลูกเสือ ทำพังทำเลอจนลืมน้อง นั่งนับนอนนับว่าลูกจะรับปริญญา เจอพวกดูดฝิ่นกินยา อย่าคบอย่าค้ามันนะพี่นะ พี่จะไปเรียนบางกอกคิดถึงบ้านนอกบางนะพี่นะ เจอสาวๆขาวผ่องยังมีสำรองกันนะพี่นะ อย่าเที่ยวใจลอยคอยเมื่อ อย่าแกล้งทำตีลูกเสือทำพลั้งทำเพลอจนลืมน้อง บ้านนาหน้าซึมกลัวพี่จะลืมไม่มอง เจอแม่ลูกของน้องทอง ให้นึกถึงน้องบางนะพี่นะ พี่จะไปเรียนบางกอกคิดถึงบ้านนอกบางนะพี่นะ เจอสาวๆขาวผ่องยังมีสำรองกันนะพี่นะ อย่าเที่ยวใจลอยคอยเมื่อ อย่าแกล้งทำตีลูกเสือทำพลั้งทำเพลอจนลืมน้อง บ้านนาหน้าซึมกลัวพี่จะลืมไม่มอง เจอแม่ลูกของน้องทอง ให้นึกถึงน้องบางเน้อแกเด้อ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับผมขอบคุณท่านผู้ชมนะครับ ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับ เป็นทีมที่3นะครับ ในจังหวะเพลงเร็วนะครับแจ๋วแหววแบนด์นะครับ ทำไมด้วยนะครับ